เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้นะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ มาดูซิว่าเขามองความสัมพันธ์นี้อย่างไรบ้างนะคะ 8ไม้นะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย Wheel of Fortune นะคะ ราชาถือดาบ 2เหรียญ 9ดาบนะคะ แล้วก็มี6เหรียญ โอเค <coughs> จากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนะคะ มองความสัมพันธ์นะคะ แบบเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองนั้นอยากจริงจังและก็อยากจะชัดเจนนะคะ มองเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ เขาอยากที่จะให้เรานะคะ อยู่ในอนาคตของกันและกัน เพราะเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขานะคะ เขาอยากที่จะให้เราสองคนน่ะเดินกันไปให้ไกลที่สุดนะคะ อยากจะไปให้ได้ไกลที่สุด ให้เป็นทุกอย่างของกันและกัน ให้เป็นอนาคต ให้เป็นความหวังนะคะ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาสามารถที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ เพราะตามหน้าไพ่น่ะ ณ ตอนนี้น่ะ คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกัน อาจจะมีปัญหากัน อาจจะมี ระยะห่างต่อกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ดูหนัก ความสัมพันธ์ดูเหนื่อย นะ ความสัมพันธ์ดูมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเราประคับประคองกันได้ยากนะคะ แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนตรงที่ว่า ตัวของเขาเองนะคะ ยังคงอยากที่จะให้เราสองคนน่ะได้เป็นความสัมพันธ์ที่เราจะเคียงข้างกันแล้วครองคู่กัน พอไพ่เนี่ยเขาขึ้นมามันบ่งบอกว่าเขาเมื่อมองมาที่เราแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกถึงความปรารถนาดีที่เรามีให้กับเขานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆนะคะที่มันเป็นเราเนี่ย มันทำให้เขาเองนั้นยังคงประทับใจในใจเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาก็หวังว่าเราสองคนนะคะจะยังคงเป็นอนาคตของกันและกันจริงๆ ถึงแม้ว่าในบางครั้งนะคะ เราจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นรู้สึกเหมือนกับจะหลุดลอยหายออกจากกันไปนะคะ เอาใหม่ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะหลุดลอยหายออกจากกันไปนะคะ แต่ตัวของเขาเองนะคะก็ยังรู้สึกว่าเขายังต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขานะ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถเปิดเผยความในใจต่อกันได้นะคะ พอไพ่ที่ออกมาเนี่ย เขาหวังแบบนั้นนะ หวังให้เราได้มีโอกาสในการเปิดเผยความในใจนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยจะอยู่ในความสัมพันธ์กันมานานนะคะ แล้วเหมือนความสัมพันธ์จะจืดจางนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ หายออกจากกันไปแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะแต่สิ่งที่เขามองในความสัมพันธ์นี้คือเขาหวังให้ทุกอย่างนั้นกลับมาเป็นอนาคตของกันและกันอย่างมั่นคง เขาต้องการแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแน่นอนว่าไม่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบไหนก็ตามแต่เขาเองหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นอนาคตระยะไกลของกันและกันนะคะหวังสร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเขาคิดแบบนี้นะคะแล้วมาดูราศีกันนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎ คนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเนาะ คนราศีธนูนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะโอเคประมาณนี้นะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ